สวัสดี Yes I'm Back ผมเบน ชลาทิศครับ
ทุกทุกครั้งที่ฉันใกล้ทุกทุกครั้งที่ได้พูด
อะไรคือ signature ของเบน ชลาทิศก็ก็น่าจะเป็นเสียงร้องของเบนครับ
ใจข้างในของฉันก็รู้สึกได้เสมอ
เหตุการณ์การประทับใจที่มีต่อแฟนเพลงตอนขึ้นคอนเสิร์ตจริงๆแล้วผมจะเป็นโรคแบบว่าได้พี่เสียดายน้องอะไรแบบนี้ผมจะผมจะเก็บความรู้สึกดีๆในทุกๆคอนเสิร์ตเอาไว้ผมบอกว่าความทรงจำที่ดีในทุกคอนเสิร์ตถือถือว่าเป็นถือว่าเป็นความพิเศษของผม
ทุกอารมณ์เก็บเอาไว้อ้าว
เออก็ใครที่ติดตามผมมาตลอดจนถึงว่ามาปัจจุบันเพิ่งจะรู้จักเบนแล้วก็ชื่นชอบผลงานก็อยากจะขอขอบคุณนะครับแล้วก็รู้สึกรู้สึกดีใจที่ที่ได้รับการสนใจแล้วก็แล้วก็รู้รู้สึกขอบคุณแล้วก็แน่นอนก็ไม่มีอะไรที่จะเป็นการันตีให้ว่าว่าผมจะมอบอะไรให้ได้นอกจากนอกจากนอกจากความรักในการร้องเพลงแล้วก็จะร้องเพลงเพราะๆให้ฟัง
นานขอแค่มีเธออยู่ตรงนี้ฉันยอม
ช่องทางการติดต่อสื่อสารกับเบนก็ได้ในเบน ชลาทิศแฟนเพจนะครับใน Facebook นะครับแล้วก็ใน Instagram เบน ชลาทิศครับ
เป็นคะแนนเป็นรางวัลและเป็นเหมือนในของขวัญที่ฉันเฝ้ารอมานานแสนนานขอบคุณครับขอแค่มีเธออยู่ตรงนี้แม่จะไม่รักใครตลอดกาล